สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สอนในสิ่งที่ตนเองทำได้ถูกต้อง ตามหลักพุทธเสียก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญคืออะไร ฝึกตัวเองก่อน นะถ้าฝึกตัวเองรู้ เท่าไหน นะรู้นะครับในสิ่งที่ตนเองทำได้ถูกต้อง แล้วค่อยไปสอน จะดีที่สุด ไม่งั้นแล้วเนี่ยก็เหมือนเราพูดท่องจำไปแต่ตัวเองทำไม่ได้ตัวเองทำไม่ถูกต้องนะมันผู้ฟังก็พลอย ไม่ได้ประโยชน์เต็มๆไป ก็ได้ประโยชน์ในเชิงของการจดจำท่องจำไป นะก็เรียกว่า ยังเป็นการสอนนะที่ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์นะ คราวนี้เนี่ยนะคำว่าสอนในสิ่งที่ตนเองทำได้ถูกต้อง นะตามหลักพุทธเสียก่อนเนี่ยคืออะไร คือพูดง่ายๆคือสมมุติว่าเรานะเป็นคนที่ทำบุญใส่บาตร นะให้ทานอยู่แล้วนะเช่นเห็น คนจนนะเห็นสัตว์ลำบากนะบางทีเราก็ซื้อ นะอาหารอะไรนะให้บริจาคอย่างเงี้ยให้ทานนะเป็นคนที่ทำบุญใส่บาตรนะพระภิกษุสงฆ์อยู่แล้วนะถวายสังฆทานอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเราก็สอนคนนะเช่นลูกหลานนะครับในเรื่องของการทำบุญ ที่เราทำได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกต้องนะ ต่อมาเรารักษาศีลห้าได้ดี นะศีล ไม่ค่อยขาด นะศีลไม่ค่อยด่างพร้อยคือว่าง่ายรักษาศีลห้าได้ดี นะรักษาศีลห้าได้ครบนะอย่างเงี้ยเราก็ไปสอนคนอื่นถึงเรื่องของการรักษาศีลห้าได้สอนลูกหลานสอนสอนคนใกล้ตัวญาติพี่น้องในการรักษาศีลห้าได้ นะเพราะว่าเราทำเองได้นะเราก็จะบอกทางที่ถูกต้องว่าศีลห้าเนี่ยนะจะรักษายังไงไม่ให้ขาดนะไม่ให้ด่างพร้อยนะครับ แล้วเมื่อเรารักษาศีลห้าได้ดีแล้วเนี่ยนะเราก็เจริญ สมาธินะเจริญสติภาวนานะเจริญสติปัฏฐานสี่นะ พอเราเริ่มนะครับเจริญสติปัฏฐานสี่มีสติมากขึ้นมากขึ้นนะมีจิตที่สงบตั้งมั่นนะเป็นสมาธิ ซึ่งบางทีก็แล้วแต่นะบางท่านก็ใช้การเจริญอานาปานสตินะโดยที่ไม่มีคำบริกรรมนะบางท่านก็เจริญอานาปานสติโดยใช้คำบริกรรมเห็นไหม ตรงนี้ก็ต้องเอาความจริงของแต่ละคนมาพูดนะว่าเราปฏิบัติธรรมในแนวไหนแบบไหนนะเราก็พูดไปตามแนวปฏิบัติของเราอะ นะไม่ใช่ไป เอาของสำนักอื่นมาพูดเอาในตำรามาพูดแต่ตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองยังเจริญสติภาวนาไม่ได้ยังเจริญสติปัฏฐานสี่ไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าไม่ต่อเนื่องนะยังทำสมาธิไม่ได้จิตใจยังฟุ้งซ่านยังรุ่มร้อนยังสับสนยังเป็นทุกข์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราไปสอนคนอื่นในการเจริญสติภาวนาสอนคนอื่นในการเจริญสติปัฏฐานสี่สอนคนอื่นในการเจริญสมาธิ ไม่จะไปสอนเขายังไงอ่ะตัวเองยังแก้ไข นะความทุกข์ความร้อนความสับสนความฟุ้งซ่านนะความไม่ตั้งมั่นของจิตตัวเอง นะยังแก้ไขพวกนี้ไม่ได้เลย เราไปสอนคนอื่นก็ไม่ถูกถูกไหม ไปสอนคนอื่นก็ทำให้คนอื่น ก็ ถ้ามากสุดเอาตำรามาสอนเนี่ยคนอื่นปฏิบัติปฏิบัติมาปฏิบัติไม่ได้ไม่คืบหน้าเขามาถามเราเราก็ตอบเขาไม่ได้ นะถ้าไปใครไปท่องตำรามาอ่านหนังสือมาเยอะนะเอาคำที่ในหนังสือไปสอนเขาหรือกำลังสอนตัวเองอยู่แต่ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรเลย นะ จิตก็ยังไม่ค่อยมีสติเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะสมาธิก็ไม่ตั้งมั่นปัญญาในการเห็นไตรลักษณ์ก็ไม่มี แม้แต่จดจำตำรับตำรามาเพราะฉะนั้นเวลาไปสอนคนในการเจริญสติภาวนาปฏิบัติธรรมนะโดยการจดจำเนี่ยมันถึงไม่ค่อยได้ผล คนที่ปฏิบัติตามก็ไม่ค่อยได้ผล ต้องเอาธรรมะภาคปฏิบัติจริงๆของตัวเองปฏิบัติเนี่ย มาพูดมาสอนมาบอกเล่า นะคนใกล้ตัวกัลยาณมิตร นะลูกหลานนะเขาถึงจะ เอ่อเรียกว่านำไปปฏิบัติแล้วเวลาเกิดผลการปฏิบัติแล้วสงสัยขึ้นมาอะไรพวกนี้เขาก็มาถามนะแนวทางปฏิบัติ นะกับคนที่สอนนะซึ่งรู้จริงอ่ะนะก็จะช่วยเขาได้ อย่างผมปฏิบัติธรรมนะครับในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานสี่นะของการทำสมาธิ นะครับก็ใช้หลักคำบริกรรมพุทโธ นะเพราะว่าสมัยก่อนนี่ผมเจอความทุกข์เล่นงานเยอะ ตอนอายุประมาณยี่สิบต้นๆนะประมาณสักเบญจเพสอ่ะนะโอ้โหปัญหาเรื่องของงานการเนี่ย ปวดหัวมากนะวันๆนี้มีความทุกข์จากเรื่องการงานนี่เยอะ โดยเฉพาะความทุกข์จากความสับสนนะของผู้คนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานลูกน้อง ที่เต็มไปด้วยคนทุศีลนะพูดง่ายๆคือพร้อมผิดศีลห้านะพร้อมพูดโกหก นะพร้อมที่จะทำทุจริตนะพร้อมที่จะ ทำให้สติเสียไปนะว่างปุ๊บเย็นนะก็กินเหล้า นะ กินจนงานเสียตื่นเช้ามาก็มาสายนะบางทีมีเรื่อง เอ่อมีชู้มีกิ๊กอีกนะเป็นหัวหน้างานเราก็ปวดหัวแทนนะเรื่องทะเลาะกัน นะในครอบครัวเนื่องจากว่าเรื่องผัวเรื่องเมียมีกิ๊กอะไรพวกนี้นะ เป็นหัวหน้างานก็ต้องไปแก้ให้ วันปวดหัวมากเลยสมัยก่อนทำงานนะในเรื่องการงานนะเพื่อนร่วมงานนี้ก็พูดอย่าง นะออกมาจากนอกห้องก็ทำอีกอย่างหนึ่ง รับปากในที่ประชุมอย่างหนึ่งนะพอวัน หมายถึงรับปากไปตามงานก็ ตบัดสัตว์อีกอย่างหนึ่ง นะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมผู้คนเนี่ยเต็มไปด้วยคนที่ผิดศีลผิดธรรมทุศีล ไม่ให้ความสนใจเรื่องของศีลห้าเลย นะโดยที่พร้อมผิดศีลผิดธรรมพร้อมจะหักหลังแทงข้างหลังด้วยขาเก้าอี้ได้หมด จะไปพึ่งพาอาศัยหัวหน้างานนะหัวหน้างานนี้ก็แนวเดียวกัน นะครับก็ทริกกี้หน่อยๆนะใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยม นะในการบริหารจัดการคนนะ ถ้าเรานึกถึงแนวพวกแนวสามก๊กอะไรประมาณนี้นะแล้วก็พอไป นะ ไปถึงเรื่องของเพื่อนนะครับเอ่ออะไรพวกนี้นะรอบตัวอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็อยู่ในวังวนของการ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรไม่ใช่เป็นนักภาวนา ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนเลิกงานก็ชวนกันนะไปกินไปเที่ยวไปเล่นอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ตอบโจทย์ชีวิตใช่ไหม กันเองเนี่ย พอกลับบ้านเรือนมันก็มีปัญหาเรื่องของครอบครัวใช่ไหมเรื่องของคนไม่เข้าใจกัน นะเถียงทะเลาะกันนะครับก็มีปัญหาก็ปวดหัวอีก นะพอไปถึงนะเรื่องของความรักนะเพราะตอนนั้นอายุยี่สิบกว่า ก็คิดจะสร้างครอบครัวมีความรักก็ปวดหัวเหมือนกัน ที่ปวดหัวเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกนะคือเนื่องจากเป็นคนที่ดูคนออกอ่ะ ก็จะรู้อ่ะนะว่าเออ ผู้หญิงส่วนใหญ่นะชอบผู้ชายเอาอกเอาใจ นะจนถึงขนาดที่เรียกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยนะชอบคนที่ โกหก นะชอบแบดบอย นะแต่ว่าเราไม่ใช่แบบนั้นนะเราก็ทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะมันก็พอ เรารู้สึกผิดหวังบ่อยๆนะเกี่ยวเรื่องของความรักเนี่ยมันก็สับสนเหมือนกันเอ๊ะ ทำไมเป็นคนดีนะแต่ทำไมเราตามหาคนรักนะที่เราปรารถนา นะว่าเป็นคนมีศีลมีธรรมเนี่ยมันก็ไม่เจอ นะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบคนที่ เขาเรียกเป็นแบดบอยอ่ะนะซึ่งเราไม่ใช่ไทป์แบบนั้นนะเราก็ไม่แล้วเราก็ไม่ทำแบบนั้นด้วยนะ ไอ้ความสับสนต่างๆเหล่านี้นะ มันก็ เขาเรียกว่าประเดประดังเข้ามาในวัยยี่สิบกว่าๆนะทำให้เรียกว่าเป็นความทุกข์เห็นไหม ถ้าความทุกข์เล่นงานเราหนักๆแบบนี้ เราเจริญสติปัฏฐานสี่ตรงๆยากนะเพราะว่าสติมันจะอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยในระหว่างวันนี้ยาก เพราะว่าในหัวใจในช่วงเวลานั้นอายุยี่สิบกว่ามันเต็มไปด้วยความทุกข์ นะความทุกข์ความสับสน นะอะไรเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านนะวันๆนี้ฟุ้งซ่านเหมือนกับความคิดขยะอยู่ในหัว สับสนเพื่อนร่วมงานสับสนเรื่องครอบครัวความรักนะสับสนเรื่องชีวิตอ่ะนะ เลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยต้องเริ่มต้นปฏิบัติธรรม นะโดยต้องใช้ข่มจิตคำว่าข่มจิตเนี่ยก็คือใช้คำบริกรรมพุทโธเนี่ยแหละ นะก็หายใจเข้าพุทออกโธหายใจเข้าพุทออกโธยืนเดินนั่งนอนพุทโธพุทโธทั้งวัน นะจากไอ้จิตที่มันเคยสับสนวุ่นวายฟุ้งซ่านร้อน หาความเย็นไม่ได้เลยนะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหจิตเนี่ยโอ้โหร้อนทั้งวันน่ะพูดง่ายตื่นนอนมาตั้งแต่ไปทำงานจนถึงเย็นเนี่ยโอ้โหมันเต็มไปด้วยความร้อนแทบจะหาความเย็นยาก นึกออกไหมไม่ไปภาวนาสติปัฏฐานสี่ยังไงอะ ภาวนาเวทนานี่มันเห็นแต่ทุกข์มันไม่เห็นความสุขเลยนะเห็นความสุขน้อยมาก นะจะเว้นตอนพักทานข้าวเที่ยงมั้งนะที่มันอาจจะมีความสุขจากการได้ทานอาหารอร่อยหน่อย งั้นทุกทั้งวันเลยนะนั่นคือเป็นที่มาของการปฏิบัติธรรมของผมนะว่าทำไมถึงต้องใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ มีเรื่องครอบครัวที่บ้านมีเรื่องนะความรักนะอะไรปวดปวดหัวนะเพราะฉะนั้นเลยต้องเจริญสติภาวนานะแบบการขึ้นด้วยสมาธิการทำสมถะภาวนากัน ก็ใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยนะอยู่เป็นเวลาสามเดือนหกเดือนเลย นะเพราะฉะนั้นสมัยนั้นจะรู้สึกนั่งสมาธิแล้วมีความสุขมาก นะพอตอนไปทำการงานเนี่ยโหรู้สึกเป็นทุกข์นะพอเลิกจากการงานกลับมาอยู่บ้านล็อกห้องเลยนะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็ล็อกห้องเลย ก็ชอบอ่านหนังสือธรรมะเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ในห้องนะสมัยก่อนก็ เอ่อเรียกว่าคนโสดอ่ะนะก็ จะปฏิบัติธรรมเยอะอายุยี่สิบกว่าๆนะเลิกงานเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลิกงานเสร็จปุ๊บกลับบ้านไม่ไปเที่ยวเลยนะอายุยี่สิบกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะ เพื่อนฝูงก็ไปเรียนต่อนะต่างประเทศนะไปแยกย้ายกันไปหมดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็ปฏิบัติธรรมนะโดยใช้คำบริกรรมพุทโธอย่างเงี้ยนะสามเดือน นะอยู่ในคำพุทโธเนี่ยนะพุทโธพุทโธแรกๆก็เอาไม่อยู่นะ ต่อมาก็ฝึกไว้เรื่อยๆเอาอยู่ จิตก็สงบลงจากที่เคยทุกข์ทั้งวันร้อนทั้งวันฟุ้งซ่านทั้งวันเนี่ยมันก็ค่อยคลำดาวคือมันเย็นลงเรื่อยๆนี่อำนาจของพุทโธนะอำนาจของสมถะภาวนาอย่างเดียวเลยนะ ในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยนะทำให้จิตที่เคยร้อน สับสนวุ่นวายหม่นหมองเนี่ยมันค่อยๆเย็นลงสงบ นะแล้วก็เหมือนกับมันมีความสว่าง มีความสบาย มันทุกวันหลังเลิกงานนี่ชอบกลับมานั่งสมาธินั่งอยู่ในห้องเดินจงกรมนั่งสมาธิอ่านหนังสือธรรมะอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยพระไตรปิฎกฉบับนี้แหละนะอ่านตั้งแต่ผมอายุยี่สิบ ห้า ยี่สิบหกนะ ก็อ่าน ก็ชอบนั่งสมาธินั่งอยู่สามเดือนนะก็ขยายนั่งไปถึงหกเดือนก็พุทโธเนี่ยแหละนะไปเรื่อยๆ พอจิตสงบมากๆเนี่ยนะเนื่องจากว่าเราอ่านไปด้วยนะอ่านพระไตรปิฎกไปด้วยแล้วก็ฟังธรรมะครูบาอาจารย์ไปด้วยสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็อ่าน ลูกศิษย์นะของหลวงปู่มั่นนะหลวงปู่ขาวอนาลโยนะหลวงปู่ฟั่นอาจารโร นะ แล้วก็อะไรอ่ะหลวงปู่ ขาวหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่แหวนสุจินโนนะสมัยก่อนเราชอบอ่านหนังสือธรรมะนะเล่มเล่มไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อ่านไปก็ชอบนะแนวทางปฏิบัติ เราชอบเรื่องปาฏิหาริย์เหมือนกันนะสมัยนั้นก็ชอบนั่งสมาธิแล้วเห็นนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะนั่งไปก็สว่าง พอจิตสงบนั่งไปนั่งมามันก็สว่างนะสว่างเหมือนกลางวันอย่างเงี้ยนะสว่างก็นั่งดูไป เย็นสบายนะก็จะเกิด เขาเรียกว่าปิติเกิดสุข นะในสมาธิก็เหมือนกับเรานั่งแล้วเนี่ยก็เหมือนกับมีไอเย็นนะมีน้ำนะลดจากศีรษะลงมากายเรานะขาเราให้มันเย็นเนี่ย เราก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะนะสามเดือนหกเดือนนะดื่มด่ำในความสุขนะในปิติ นะครับ ในสมาธินะตอนนั้นนะยัง ส่วนใหญ่ทำสมถะอยู่นะยังไม่ยกขึ้นสู่วิปัสสนานี่เล่าให้ฟังนะช่วงสามเดือนหกเดือนแรก ก็ทำเดี๋ยวสมถะภาวนา จนทั้งศึกษาปริยัตินะครับในพระไตรปิฎกนะคำสอนครูบาอาจารย์นะก็เลยนะเริ่มที่จะนะมาดูเรื่องของสติปัฏฐานสี่นะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมศึกษาในเรื่องของขันธ์ห้านะครับแล้วก็ศึกษานะในเรื่องของ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการตอนนั้นนะหลังจากทำสมาธิแล้วประมาณหกเดือนนะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เริ่มที่จะมาปริยัติธรรมประกอบไปด้วยแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้จักโสรถญาณนะไม่รู้จักญาณสิบหก นะเพราะว่ายังอ่านไม่ถึงอรรถกถาส่วนใหญ่อ่านในพระสุตตันตปิฎกก็อ่านเรื่องของขันธ์ห้านะครับเป็นไตรลักษณ์ขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยงขันธ์ห้านี้เป็นทุกข์ขันธ์ห้านี้เป็นอนัตตา นะครับก็ อ่านเรื่องของพระพุทธเจ้านะไปแสดงธรรม ไปโปรดในที่ต่างๆนะครับแล้วก็ฟัง นะ อ่านนะคำสอนของครูบาอาจารย์ใช่ไหมที่อยู่ในหนังสือธรรมะที่ผมเล่าให้ฟังว่าของหลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ขาวอนารโยอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะก็อ่านไป อ่านไปปฏิบัติไปนะเพราะฉะนั้นพอหลังหกเดือนไปก็เริ่ม รู้จักละ ว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ก็คือเจริญสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมนะ แต่ที่เด่นในการภาวนาส่วนตัวนะเล่าส่วนฟังเมื่อเรามีฐานสมาธิที่ดีคือทำสมถะภาวนาด้วยคำบริกรรมพุทโธนะ พุทโธพุทโธเนี่ยผ่านไปหกเดือนเนี่ยฐานของจิตมันก็จะดี จากที่เคยร้อนเคย ฟุ้งซ่านสับสนวุ่นวายมันจิตก็สงบนะมันก็มีฐานของจิตอ่ะ ฐานของจิตก็คือเมื่อเราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนะมันก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะต่อเนื่องต่อเนื่อง ก็มีฐานของจิตนั้นเมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่นะในฐานของกายส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ ลมหายใจเข้าออกเนี่ย นะในการดูอิริยาบถเปลี่ยนนะหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าอิริยาบถเก่าดับหายใจออกอิริยาบถใหม่เกิดดูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจิตก็จะมีความสงบก็จะเกิดเวทนาขึ้น นะก็คือช่วงที่สมาธิเกิดจิตก็จะมีความสุข ช่วงที่สมาธิเริ่มหายนะจิตมันก็เฉยๆบ้างนะหรือว่าบางทีไปคิดถึงเรื่อง งานบ้างนะจิตก็รู้สึกเป็นทุกข์บ้างนะ นึกถึงหน้าของคนที่ไม่ชอบในที่ทำงานนะก็เกิดเป็นโทสะบ้างนะแล้วพอมีสตินะเห็นว่านะมันดับไป นะก็จะเกิดปัญญาเห็นความเป็นไตรลักษณ์ว่าโอ้จิตมันเปลี่ยนได้นะจิตดีจิตร้ายจิตที่เป็นกุศลอกุศลมันเกิดได้ดับได้ อันนี้เป็นฐานมาจากสมาธิเพราะฉะนั้นใครเวลามาถามผมว่าผมเจริญ นะครับสติภาวนาแบบไหนก็ต้องบอกก่อนว่าผมใช้สมถะนำวิปัสสนา เพราะว่าในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยผมทำสมาธิเป็นส่วนใหญ่เลย ตอนนั้นยังไม่รู้จักสติปัฏฐานสี่ด้วยซ้ำไปนะแต่เพราะตอนนั้นความทุกข์มันเล่นงานหนักมาก ผมต้องบอกว่าการปฏิบัติธรรมมันเป็นเรื่องของจริตแต่ละคน นะถ้าจริตเราเป็นแบบทำสมถะนำวิปัสสนาดีก็ไปทำแนวนั้นจะก้าวหน้า แต่บางคนก็ทำวิปัสสนานำสมถะเพราะว่าเขาจะไม่มีความทุกข์อะไรเยอะ เนื่องจากว่าอาจจะในที่ทำงานดีเพื่อนร่วมงานดีนะคนส่วนใหญ่มีศีลมีธรรมอย่างเงี้ยนะในชุมชนสังคม เขาก็ไม่ค่อยทุกข์เยอะนะปัญหาในครอบครัวก็น้อยนะทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าราบรื่น อย่างนั้นก็จะเจริญวิปัสสนานะก็คือดูจิตนะเจริญวิปัสสนาเจริญสติปัฏฐานสี่ได้โดยตรงเลยสติในกายในเวทนาจิตธรรม แล้วค่อยๆสะสมกำลัง นะครับในสมาธิเราก็เรียกว่าวิปัสสนานำสมถะ นะครับหรือบางคนก็ทำควบนะวิปัสสนาควบสมถะก็แล้วแต่สิ่งที่ผมเล่าเนี่ยคือผมทำมาจริง ว่าผมใช้สมถะนำวิปัสสนานะผมถึงบอกไงเวลาพูดเนี่ยสอนในสิ่งที่ตนเองทำได้ถูกต้องตามหลักพุทธเสียก่อนนะ เพราะฉะนั้นเมื่อผมทำสมถะ ภาวนาได้ประมาณหกเดือนนั่นแหละผมจึงยกขึ้นสู่วิปัสสนาหลังจากนั้น ผมว่าดู จิตนะเจริญสติปัฏฐานสี่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมมาเรื่อยแต่ที่เด่นเนี่ยนะเมื่อใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธไปพักหนึ่งถ้าเราทำสมถะได้ดีแล้วนะ พอเราพุทโธพุทโธได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะนะไม่ถึงห้านาทีเนี่ยมันก็จะสามารถเห็นกาย นะหมายถึงว่าลมหายใจเข้าออกที่กระเพื่อมที่หน้าอกอ่ะนะเห็นอิริยาบถเก่าดับอิริยาบถใหม่เกิดแล้วเข้าสู่นะฐานเวทนาจิตธรรมได้เลย นะจะเข้าได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าสอนคำบริกรรมพุทโธผิดเนี่ย ก็ทำความเข้าใจใหม่ซะนะ ว่าคำบริกรรมพุทโธเนี่ยก็คือการฝึกทำสมถภาวนาให้จิตเนี่ยมีกำลังตั้งมั่นก่อน เมื่อจิตมีกำลังตั้งมั่นเนี่ยยกขึ้นสู่วิปัสสนาเนี่ยมันจะเร็ว เพราะว่าจิตมันมีฐานกำลังพอเวลายกขึ้นสู่วิปัสสนาเจริญสติปัฏฐานสี่สติในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันจะเห็นความเป็นไตรลักษณ์นะครับของกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยได้เร็ว ได้ชัด แต่มันจะเสียเวลาตอนทำสมถะภาวนานี่แหละ เพราะหลายคนไม่รู้ มันใครที่ทุกข์มากๆอ่ะให้ไปเจอสติปัฏฐานสี่แรกๆเนี่ยเจริญยากนะ แนะนำว่าทำสมถะภาวนาก่อนเมื่อทำสมถะภาวนาฐานดีแล้วยกขึ้นสู่วิปัสสนาภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่ นะครับด้วยสัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่นะทำให้จิตมีกำลังนะด้วยอินทรีย์ห้าพละห้าต่อด้วยโพชฌงค์เจ็ดและอริยมรรคแปด นะแล้ว ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะอันเนี้ยเป็นหลักการที่ถูกต้องเลย นะถ้าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย วันหนึ่งนะจะต้องเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีแน่นอน นะต้องบอกเลยว่ารับประกันนะเล่าสู่กันฟังนะครับให้เป็นสาระที่สำคัญ ว่าคนสอนเนี่ยต้องทำให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปสอนนะถ้ายังทำเองไม่ได้ไปสอนเนี่ยมันโอกาสจะผิดได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ